ช่วงปลายปีแล้วนะคะ ก็คำถามมาอีกเหมือนเดิม อาจารย์ทำธุรกิจเนี้ยมาสิบปีแล้วนะคะ ครบสิบปีที่เปิดบริษัทมา จริงๆอาจารย์ก็สัมผัสเกี่ยวกับธุรกิจเนี้ย มานานกว่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น เนี่ยพอปลายปีก็จะมีคำถามมาจากลูกค้าจากลูกศิษย์ก็จะแบบอาจารย์ ปีนี้มะโรงค่ะมาแล้วอ่ะหนูมีจอหนูมีฉลูหนูมีแพะหนูจะทำยังไง ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวเลยไม่ต้องกังวลเลยเรา มาพิจารณากันนะคะ เรามา พิจารณากัน ว่า สิ่งที่เขากำหนดมาเนี่ยมันคืออะไรและเราก็ จะหาทางให้เราเนี่ยผ่านพ้นสิ่งที่เขากำหนดมาไปได้ยังไงนะคะหัวข้อวันนี้ปีมะโรง สองห้าหกเจ็ดใครโดนใครรอดและใครรวย อ่ะเรามาดูกันก่อนว่าใครโดนในตำราเนี่ยเขาจะมีบอกถึงหลักการชง ไว้ นะคะชง ก็จะมี ห้าแบบ มีการปะทะเขาใช้คำว่าปะทะนะคะก็คือปะทะชงนะคะมีการผวกผวกภาษาจีนก็คือแปลว่าตี มีการเฮ้งคือเบียดเบียนมีการไห่คือให้ร้ายและมีการขักขักก็คือติดขัดเกิดปัญหาสะดุด ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอ เข้าถึง ปีมะโรงสองห้าหกเจ็ด ตัวบนเป็นกะ ตัวล่างเป็นสิงห์เรียกว่ากะสิงห์กะสิงห์มะโรงปีสองห้าหกเจ็ดเป็นมะโรงธาตุไม้ไม้เป็นไม้หยางก็คือไม้กะเป็นไม้หยางมะโรงเป็นธาตุดินเป็นดินหยางก็คือดินใหญ่เขาจะใช้คำว่าเขาจะเขียนว่าดินบวกถ้าเราไปดูในแอปดูใน อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตำราที่อาจารย์เรียนเนี่ยก็จะเป็นเป็นหนังสือนะคะเป็นตำราโบราณเป็นหนังสือปฏิทินจีนร้อยปีนะทีนี้เรามาดูอย่างแรกเนี่ยเราต้องดูธาตุไม้ใหญ่พิฆาตดินใหญ่ ไม้ใหญ่มาพิฆาตดินใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นคนธาตุดิน หนึ่งก็คือเราโดนพิฆาตละ คำว่าโดนพิฆาตก็คือว่าปะทะกันแล้วก็เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะว่าดินก็เสียเปรียบธาตุไม้อันนี้เป็นความรู้ที่เราควรจะรู้ไว้ ส่วน ราศีล่างนักษัตริย์มะโรงที่เข้ามากระทบในดวงเราเขาจะเข้ามาชงในนักษัตริย์ ฉลูแพะจอสามนักษัตริย์นี้และก็ตัวมะโรงเองถ้าเป็นจอก็จะตรงกับหลักชงก็คือเกิดปัญหาอุปสรรคโดยตรงถ้าเป็นมะโรงด้วยกันเขาจะใช้คำว่าขัดก็คือสะดุดมีการสะดุดมีการติดขัด หรือ แล้วก็คำว่าเฮงก็คือเบียดเบียนอีกนักษัตริย์หนึ่งก็คือ ฉลูถ้าเจอมะโรงก็คือ เขาจะใช้คำว่าผวกเพราะฉะนั้นเนี่ยนักษัตริย์ที่โดนก็คือ จอฉลูแพะแล้วก็มะโรงดินทั้งสี่ฤดูนะคะสี่ตัวเนี้ยโดนถ้าเรามีสี่นักกษัตริย์เนี้ยในดวงเราก็มีโอกาสโดน ใครรอด ใครรอด เราก็ต้องมาดูตัวบน ถ้าเกิดนักกษัตริย์ที่เรามีเป็นตัวชงแล้วนักกษัตริย์ของเราเนี่ยสามารถที่จะไปพิฆาตธาตุไม้ได้หรือจะไปทอนกำลังของธาตุไม้มันก็จะเบาบางลง ต่อมาใครรวย ใครรวยบอกได้เลย คนที่เป็นธาตุทองอ่ะรวย มีโอกาสได้ไม้เพราะทองมีไม้เป็นลาภส่วนคนที่เป็นธาตุดินธาตุดินแข็งแรง มีไม้เข้ามาดินก็จะมีอำนาจและดินก็มีโอกาส ได้โชคทางการเงินเหมือนกันเพราะว่าดินมีมะโรงเป็นคลัง นะคะเพราะฉะนั้นนักกษัตริย์ที่มีโอกาสจะ โดนก็คือดินแต่ก็มีโอกาสที่จะรวยเพราะฉะนั้นมันจะต้องไปดูธาตุแวดล้อมในดวงด้วยเราจะต้องตั้งดวงขึ้นมาทั้งแปดอักขระทั้งสี่แถวหลักปีหลักเดือนหลักวันแล้วก็หลักเวลาแล้วเราก็ต้องมาคำนวณ ดาวที่เข้ามาถนนชีวิตที่เข้ามาว่าเป็นอะไรเราก็ดูในเรื่องของดาวเทพอสูรอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีไครทีเรีย เข้ามาให้เราเนี่ยได้วิเคราะห์กันด้วยแต่อาจารย์อยากจะให้เราเนี่ยไปโฟกัส วิธีการเสริมดวงชะตามากกว่าการเสริมดวงชะตาจริงๆเนี่ยง่ายเลยนะก็คือการเสริมพลังงานให้กับตัวเรา นะเสริมพลังงานให้กับตัวเราเราก็จะต้องไปดูว่าในแต่ละธาตุเนี่ย พลังงานในดวงเราเนี่ยมันเป็นพลังงานธาตุอะไรแล้วเราก็เสริมธาตุเข้าไปให้ครบให้สมบูรณ์นะคะเราสามารถที่จะใช้อัญมณีพวกตระกูล Gemstone มาเสริมดวงได้นะคะ สามารถใช้ได้เพราะว่าอัญมณีเขาก็จะสามารถปล่อยพลังงานเข้ามาเสริมในดวงเราได้เราก็สามารถที่จะเอาความรู้ทางเกี่ยวกับ Gemstone เนี่ยเราก็มา match กับดวงของเราแล้วก็มา synergize กันแล้วก็หาจุดที่เหมาะสมหารัตนชาติที่เหมาะสมหาธาตุที่เหมาะสมจากรัตนชาติเข้ามาเสริมดวงเราได้อันนี้พูดถึงในเรื่องของดวงชะตาล้วนๆเลยนะคะ เราสามารถที่จะทำได้ถ้าใครสนใจ อยากหาอัญมณีใส่อยากหาหินรัตนชาติใส่เสริมดวงชะตาก็แวะมาที่ร้านปุญมณีได้ตั้งอยู่ชั้นสองห้างพาราไดซ์พาร์คฝั่งโฮมโปรอยู่ระหว่างร้านภูฟ้าและร้านนายอินข้างๆก็จะมีร้านแว่นตา The Glasses ก็แวะเข้ามาได้อาจารย์สามารถเช็คดวงให้ได้แล้วก็เลือกหินรัตนชาติเพื่อไปเสริมพลังงานให้เหมาะสมกับดวงได้ส่วนใครสนใจที่จะดูฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยออฟฟิศฮวงจุ้ยโกดังร้านค้าโรงงานสำนักงานธุรกิจกิจการต่างๆอาจารย์ก็จะเชิญซินแสเสกคุงซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านปาจื้อแล้วก็ฮวงจุ้ยไปดูฮวงจุ้ยให้กับลูกค้าร้านปุญมณีถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะทาง inbox หรือว่าทางไลน์ของร้านโดยตรงก็ได้ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้าปุญมณีโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ